ยาเทวตาสัต สันติวิหาร ละวาสินีปู ทูโป คะเลโพธิ เคเล ตะหิงตะหิงตาธัมมะ ทาเนนะภะวันเตภุปูเชตา โสทิงกะลนเตทิทะวิหารมันทะเล เทราจะมัจจาน วกาจะภิกขโว สาลามิกาทานะปฏิอุ ปาสกาคามาจะเทสานิคมิมา จะอิสราอปานะภูตาสุขิตา ววันตุเต ชลาพุชา เยปิ จะอันทะสัมภวา สังเสทชาตา อัตวุปปาติกา นิ ยานิกังธัมมะ วะลัง ปะ ทิ จะเตสัพเพปิทุกขัสสะกะโลนตุสังขยัง ธาตุจิยังสะทังธัมมังธัมมัตถลาจะอุ ปุปะลาสังโฆโหตุสะ คัตโควะอัฏฐายะจะหิ ตายะจะ อัมเหลักขันตุสัม ธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยมะธัมเมอริยปะเวทิเตปะสันนาพุท โหนตุสัพเพปิยา นิโนพุทธสาสนีสัมมาทา ลังปะเวชันโตกาเลเทวุปมัสสตุ บุตติภาวายะสัน ตานังสมิตังเนนุตุเมทะนิง มาตาปิตาจะอัตตะ ละชังนิจจังลักขันตุสัพบุตตะกังเอวังธัมมีนาราชาปะชังลักขันตุสัพพทา ทุกขัปปัตตาจะทุก จะนินทุกขาพยันปัตตาจะนิพพายะ โสกปาปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน Ettāvatā amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, hotu sabbabuddhānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sotthī hontu nirantaraṃ. <coughs> ด้วยเดชอานุภาพแห่งสัจจะพระอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวด พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากภัยทุกข์ภัยอันตรายทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และพระธรรมเหล่านี้ เพื่ออนุโมทนาแล้วโปรดจงอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ